มื้อสุดท้ายครับเพื่อนๆแย่ มื้อนี้เรามาแปลกหน่อยเพราะว่าเราอยากจะทำ ASMR กินไข่ต้มกับน้ำพริกครับไปครับไข่ต้ม ฟองแรก ว้าวจิ้มกับน้ำพริกปลาทูแบบนี้เน้นๆ ครับแตงกวา ลูกที่สอง ว้าวน้ำพริกปลาร้า โอ้เผ็ดแน่นอนทุกคน
เฮ้ยผมว่าถ้าคุณทำแบบนี้นะคุณต้องทำ7 วันแล้วคุณทำไข่จิ้มน้ำพริกผมดูทุกวันผมดูนะผมชอบดูนะผมชอบดูอะไรแบบนี้มากเลยเนี่ย ผมดูได้ทุกวันเลยนะคุณเชื่อผมไหม
ฟองที่สาม
เห็นมอแล้วกินแล้วอยากกินน่ะ